มาในห้องแล้วผมเจอตัวเทลอส rank Diamond ใน Mirage เวลเก้าสิบแปดเลยเหรอ เล่นเล่น Mirage อย่างเดียวใช่ไหมนั่นนะ เวลเกือบร้อยเนี่ย เยอะมากเลย อุ้ย อุ้ยไซซิกมันแรงซะเหลือเกิน โอ้ตีผิดด้วย ไอเอ็นซิกดีมากเลย ช่วงนี้ทำงานแล้วเลยไม่ได้มาเป็นอ๋อผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร ยังอยู่ในใจเสมอผมยังจำได้ อุ้ย อุ้ยไม่โดน อุ้ยโหดาวดาวอะไรไม่โดนแล้วผม ได้อยู่โอ้โห จบกันคอมโบ โอ้โหตัวเอ็นซิกส่วนตายเลย ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับโอ้ก็ก็ดีครับผม แต่ก็ยุ่งๆนิดหน่อยนะช่วงนี้ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย อุ้ย ตายเลย ได้ไฮไลท์ <laughs> ได้ไฮไลท์ครับผม อุ้ยนี่ลีดลีดลีดได้ด้วยแต่เกี่ยวไม่โดน ไปเลยไปไม่ต้องกดอีโวต เฮ้ยดอทเข้าไปจีเจียวผม มาในห้องแล้วผมเจอตัวอาร์ติมิส อืม เอ็นเอ็นซิกไปทีนึง กระจุกเอาเรื่อง อุ้ยเกี่ยวไม่โดนครับผมเกี่ยวไม่โดน โอ้ตามขึ้นไปก็ไม่โดนอีก โอ้ โอ้โห โอ้โหโดนด้วยโอ้โหโดนผมโดนยับ ไปไซซิกอืมไปอีกรอบนึง <laughs> ไซซิกตัว Mirage ดีครับผม สรุปพี่ main ตัวอะไรครับ เออผมไม่มี main ตายตัวครับผม แต่ที่ลง rank บ่อยๆสุดตอนนี้ก็จะมีควีนไนนะ ตัวควีนไน มันท่ามันโกงดีครับผมแล้วก็แรงด้วย แถมตัวก็อึดมากเลย อุ๊ย ไม่โดน อืม ไปเลย ไปอีกรอบหนึ่งครับผม <laughs> ไซซิก เจ๋งแจ๋วมาก เขากดออกไปเลย เขาออกเฉยเลย มาในห้องแล้วผมเจอตัวโมเด็กซ์ ด่านนี้นี่ ผมยังไม่ค่อยชินกับด่านนี้เท่าไหร่เลย ด่านใหม่ด้วยแหละ เลยไม่ค่อยชิน โอ้ งัดขึ้นไม่โดนด้วย โอ้ย ไม่ตายด้วย นี่คันนี่รีโคฟปะเนี่ย รีโคฟของฮอกไปที่แรงมากเลยนะ อุ้ย เขาได้เขาได้ buff อะไรของหมัดมาไหมเนี่ยรู้สึกว่าหมัดรีโคฟมันจะแรงมากเลย ผมไม่ได้ติดตามเลยว่า patch patch ไหนเป็น เป็น meta หรืออาวุธอะไรเป็น meta บ้าง โอ้โหยังรอดว่ะ รอดได้ไงเนี่ย อืม ไป โอ้โห เรียบร้อย ดาวซิก ตายเลย แหมดอพร้อมกันด้วยนะ ประเด็น <laughs> ไป ดาวไลท์รีโคฟของหอกก็ จัดว่าดีเอาเรื่อง โอ้ย ปึ๊บ แหม ไม่โดนด้วย ไปจิ้มลงไปไม่โดนด้วยครับผม เตาเผาเตาเผาลงมา เตาเผาลงมา เตาเผาลงมา <laughs> แล้วก็เง้นใส่โอ้โหไม่โดน กำลังเง้นใส่เลย เง้นใส่ไปเลยไม่โดนด้วย อืมผมต้องเง้นฆ่าด้วยเง้นให้ได้ โอ้โหโดนด้วยไปลาย ไป <laughs> ปลายก็ยังจะโดนอีกเนาะ อืม อุ้ยอุ้ยผมแพ้ได้เนี่ย อืมไป จีจีครับผม อยากให้พี่หนึ่งหนึ่งกับคนดูอีกรอบน่าจะครั้งหน้าผมรอบหน้ารอบหน้า ตื่นเต้นไม่งั้นเออไม่งั้นผมแพ้แน่นอน บอกเลย ผมนี่ช่วงนี้นี่กากมาก ไปติด แอล โอ แอล ติด League of Legends โอ้โอ้โหโดนด้วย อืม ถึงผมจะเล่นเคียวไม่เก่งแต่ผมก็พอเล่นเป็นอยู่นิดนึง <laughs> พอใจแล้วออก ออกไลฟ์เลยเหรอโอ้โห พอใจปุ๊บออกไลฟ์เลย โหดร้ายมาก โหดร้ายไปไหน คนด้วยกันแท้ๆ เฮ้ยจะรีดผม อื้อหือ โอ้โอ อืมไม่โดน อืมไป เป็นแผนหลอก อืม อืมลงไปเลยลงไปเลย รับมือกับสแปมยังไงดีครับปาของใส่ครับผมปาของเข้าไปขัด วิธีที่ง่ายสุดที่ผมเคยทำอะนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ก็คือการปาของ ถ้าเกิดเจอสแปม ปาของแล้วก็ passive ครับผม หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสแปมกลับไปเลย ใช่ครับผมลีโน่ มาแค่ <laughs> ผมเล่นแค่ตอนที่มันมาใหม่ๆแค่นั้นเองแล้วก็หายไปเลย หายไปจากสายระบบของผมเลยผม <laughs> ไม่แตะเลย ไม่ค่อยถูกใจตัวละครด้วยแหละเลยไม่ได้เล่น อืม ไอซิกไปเลย โอเค
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.